สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ at เซเว่น เอ็ม Score ก็เหมือนเดิมนะครับเจอกันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกๆวันนะครับแม้ว่าช่วงนี้อาจจะมีงดบ้างเพราะว่าฟุตบอลบางวันไม่มีเตะนะครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับไฮไลท์ยังเป็นฟุตบอลลีกของเบลารุสที่ยังคงฟาดแข่งกันต่อนะครับผมก็เลือกเอาสองคู่มาวิเคราะห์กันในคลิปนี้ครับไปที่คู่แรกเวลาสองทุ่มนะครับอิสล็อกเปิดบ้านเจอกับสโมเลวิชีครับอิสล็อกมีสามแต้มจากการเปิดบ้านชนะเนมานกรอสโนมาหนึ่งต่อศูนย์ในเกมแรกนะครับคู่หน้าจะเป็นดิมิทรีโคมาลอฟสกี้หัวหอกจอมเก๋าจับคู่กับโมโมยานาเซ่หัวหอกชาวกินีที่ยิงประตูชัยในเกมแรกลงเหมือนเดิมนะครับฝั่งของสโมเลวิชีเนี่ยมีหนึ่งแต้มจากการบุกเสมอรุกแบลสมาหนึ่งต่อหนึ่งมีกองกลางอย่างอนาโทไลมาคาลอฟหน้าเป้าเป็นวลานิสลาฟมัคคาเมดอฟนะครับทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งเจอกันมาเมื่อเดือนมกราคมในเกมอุ่นเครื่องครับปรากฏว่าสโลเลวิชีเป็นฝ่ายชนะไปสามต่อศูนย์นะครับแน่นอนก่อนเกมอิสล็อกถูกยกให้เหนือกว่าครับอิสล็อกเนี่ยเป็นทีมอันดับห้าจากฤดูกาลที่แล้วในลีกสูงสุดนะครับในขณะที่สโมเลวิชีเนี่ยเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะรองแชมป์ของลีกรองครับดูแล้วเนี่ยก่อนเกมอิสล็อกถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าก็ยังน่าเชียร์อิสล็อกเจ้าถิ่นนะครับด้วยความที่เล่นในบ้านต่อเนื่องครับดูแล้วยังดีกว่าทีมน้องใหม่นะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์อิสล็อกนะครับคู่ต่อมาเวลาสี่ทุ่มครับเนมานกรอสโนเปิดบ้านเจอกับวีเทปเนมานกรอสโนเนี่ย เกมแรกออกสตาร์ทด้วยการบุกไปแพ้อิสล็อกมา ศูนย์หนึ่ง ยังไม่มีคะแนนนะครับมีกองกลางอย่างเกกามคาดีมายานนะครับหน้าเป้าเป็นโวโลดิเมียร์คูวาลครับหัวหอกชาวยูเครนครับฝั่งของวีเทปมีสามแต้มจากการเปิดบ้านชนะโกโรเดย่ามาหนึ่งต่อศูนย์นะครับมีห้องเครื่องอย่างวันเดซอนมิดฟิลด์ชาวบราซิลครับตัวรุกเซอร์เกโวคอฟแล้วก็ข้างหน้าเป็นมักซิมคาเลนชุกนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเป็นเนมานกรอสโนเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเกมเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของวีเทปครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากนะครับเขายกให้เนมานกรอสโนเจ้าถิ่นนี่เหนือกว่าเล็กน้อยด้วยผมจะมองว่ายังน่าเชียร์วีเทปทีมเยือนนะครับดูแล้วเกมยังคงดูน่าเชียร์ครับผมว่าซื้อสองมุมครับวัดใจวีเทปทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับสรุปคืนวันนี้ฟุตบอลเบลารุสลีกนะครับผมชอบไปที่อิสล็อกเจ้าถิ่นและวีเทปทีมเยือนนะครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรา at เซเว่น เอ็ม Score อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ